แบบ
น้องอาร์ต อาร์ต
แบบ
น้องอาร์ต สร้างบรรยากาศในห้องนอน
กระเป๋าแวนวอล์ก
เมื่อกี้เมื่อกี้อะไรนะ จะจับแล้วนะจะจับแล้ว
เขาตื่นเต้น
เอามาดูกันว่าไผ่ได้ของไผ่พ่องนะเราจะมาอันนี้
那个我我建议
อุ้ยตีตีไม่จับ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  เดี๋ยวมันจะไม่เห็นมันจะไม่เห็น
บอกว่าจับรางวัลก่อน
น้ำเ
เดี๋ยวเราจะมาจับสิบผู้โชคดีก่อนนะคะ ก็คือจะมีสิบสามเลขก็คือจะมีสามเลขที่ไม่มีคนได้แล้วก็สิบเลขก็คือจะมีคนได้ใช่ไหม
เราสวยคนรอทุกคน
ตีตีได้ใช่ไหม
ใช่ตีคงได้เลยเพราะเพราะมันมีสิบคนเลยที่ได้
นี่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 มามาจับแล้ว
มาจับเลขจับจับอันนี้เป็นรางวัลนะไม่ใช่บัดดี้นะ
อันนี้ไม่เปิดเลย
ไม่เปิด
ไม่เปิด
เลย เบอร์เจ็ด
โอ้ น้ำเมย์ได้เบอร์เจ็ด ได้เลขอะไร
อันเดียวเหรอ
ในโชว์กล้องหน่อยดิ ได้เศร้านะคะทุกคนก็คือไปแล้วตอนนี้เหลือสอง
เหลืออีก
เหลือสอง
เออค่ะ
น้องแอน
น้องแอนมา เท่าไหร่ละกี่คนละ
สอง
มาอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
อันนี้คนที่สาม
หนึ่งสี่
คนที่สี่
ไม่เป็นไรสี่นะ สามสาม
สาม
น้องหมีแพนด้า
พีทพีทไปเลยพีท
อันนี้ถ้าใครได้
นี่ก่อน
ให้ไหวเลย现在抽完了。
มัน
我们还有一个，แต่ว่าวันที่
我自己不开心。
ใครเป็นคนเขียน
ไหนไหน
ว่า
น้องแอร์น้องแอร์
ไม่ได้
ต่อไปเราจะมาจับ buddy กันว่าแต่ละคนได้ buddy ของใครนะคะ
那你为什么选这个给那个人？
因为
เหมือน
อะไรนะ ไม่ไม่พูดภาษาไทย
ตีได้ค่ะ
ของขวัญอันนี้ที่ตีเลือกให้คนนี้นะ เพราะว่าตีจะให้เขาทำงานต่อ อ่าแล้วก็จดก็จดเลยผม
ขวัญชื่อที่ตีตีจับได้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิง อ๋อ
เฮ้ยเธอมาเป็นพิธีกรพิธีกรไหม
เออมาเออมามา
ตีได้ของ
เธอมา
อันนี้มันนำหน้าเอาบอกพี่หน่อยบอกพี่ก่อน
เราเหจด
เดี๋ยวอันนี้เธอลง
อ๋อ
มอง
อ่า
ตีตีได้ของคนที่เป็น
เฮ้ยให้ตีสะกด
อ่ะให้ตีสะกดมีชื่อกี่พยางค์
ชื่อกี่พยางค์
กี่พยางค์
วันนี้คงไม่ได้จำเลย
ฮะ
ไม่ได้จำเลย
อ่ะพูดใหม่
ไม่ใช่กี่พยางค์ไม่ได้ว่าเขียนกี่ตัว
อ๋อพยางค์กี่พยางค์เป็นยังไงหนึ่งพยางค์
อ่าหนึ่งพยางค์นะ
สะกดยังไงอ่ะลอง
สะกดยังไง ตัวอะไรก่อน
สะกดเลย
สะกดเลย
我都知道是谁了，
หอเอ
他的眼神都不离开人家了。
พี่แอนใช่ไหม
อ่ะอาติพูดชื่อมาเลย พี่ไหม
เราจะเล่าให้ฟังวันที่ตีมันจับอ่ะ มันนึกว่ามันอ่านออกมันมั่นใจว่ามันหนีเข้าไปในห้องนู้นอ่ะ แล้วก็ไปอ่านอ่านไม่ออก
อ่ะต่อไป
วิ่งกลับมาแม่อ่านว่าอะไร แล้วก็พากันไปอ่านแล้วมันก็บอกว่ามันอ่านว่าอะไรรู้ไหมหอมอเอยอมเย
พี่เอก
พี่เย
แก่นั่นเลย
你自己拆啊，他没自己拆。
จะตกสามเลย
他都是第一个。
อ่ะเดี๋ยวตีไปเอาไง
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปเอาให้
คนนะพวกเธออย่าลืมนะ
ว้าวใครจะได้นะ
เฮ้
มีกี่พยางค์คะ
ก็หนึ่งพยางค์เหมือนกัน
หนึ่งพยางค์
เอ้ยไม่วางเลยใครแต่เดี๋ยวนะแต่ชื่อจริงกับชื่อเล่นนี่อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะมีใครสองพยางค์วะ
คนที่พี่
คนเดียว
ให้อ่ะเขาเป็นคนที่ชอบกิน
เฮ้ย
ใครชอบกินอ่าเหลือสามคน คนนี้ชอบกินไหม
หนูเหรอ
เออชอบกินไหม
มันชอบกินทุกคนนะตอนเนี้ย
ชอบกินชอบกินอ่ะต่อไป
คนจีนฟังไม่รู้เรื่อง
โอ้ย
我说我买给这个是因为那个人他喜欢吃。
อ๋อ就是我喽
啊，
这个的是一号
ทั้งหมดห้าร้อยบาท
ยังบอกเลยนะว่ากี่บาท
แล้วก็กินเนี่ยจะมีแก้วของ
รอก่อนทีนี้รอว่าใครได้ชื่อถือ
ก็ลองไปแกะดูแล้วกัน เป็นของ Victoria's Secret นะวันนั้นก็คือน้อง
พีท
น้องแบบน้องแบบ
น้องออนน้องออน
น้องแบบ
น้องออนนี่เนี่ยมีของกินที่เราชอบแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปแกะดูแล้วกัน
พิธีกรงงเองเลย
ไปนะเร็วให้พี่ออนเป็นพิธีกรก่อน
เอาเอากันไกรเย็น
ตีคะตีคะมานี่มาเดี๋ยวถึงของตีแล้วอยู่ดีๆใครจะได้ของตีไม่รู้
关心过过来
เรียกกันเป็น
ไม่เกี่ยวกับตัวเองเลยนะตีอ่ะ
มันอยากติด
ว้าวมีแต่คนอยากเห็นแล้วเนี่ย
แม่แก
แม่
เดี๋ยวนะ
อุ้ย
ของสาววิกตอเรียเวอร์
เออต้องเปิดเพลงของลิซ่าแล้วไหม
แกไหม
แกสวย
ขอบคุณค่ะแล้วก็น้องชอบกินชาบู
ก็ว่าอยู่พี่
หนูอาจจะได้ของพี่เหมยก็ได้ แล้วก็พี่เหมยอาจจะ
อาจจะได้ของน้องออนก็ได้
พี่เหมยชอบถามว่ากินชาบูทุกอาทิตย์เหรอ
ไม่พี่ถามเลยพี่รู้จักน้องครั้งแรกก็เลยพอรู้เอ้ยน้องเขาพอดีซื้อมาให้
เรา
นี่ไงค่ะแก้วน้ำพร้อมชาบู
อ๋อ
เจอ
เบียร์โอเคได้บัดดี้ต่อเลยของใคร
ของสีชมพู
ใส่ใน
ในข้างในนี้มันจะมีอยู่ ไม่บอกดีกว่า บอกอ่า มีชื่ออยู่หนึ่งพยางค์
หนึ่งพยางค์
ซิริบอกกูไปอีกแล้ว
มีชื่ออยู่หนึ่งพยางค์
หนึ่ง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 
หนึ่งหมดเลย
หนึ่ง
เป็นผู้หญิงไหม
เป็นผู้หญิง
เออตัดสองคนนี้ออกไปตัดผู้ชายออกไป
ยาว
เป็นสองคนแล้วสามคนแล้ว
ใส่เสื้อสีดำแล้วก็กางเกงสีด
เออรู้แล้วรู้แล้ว
ำของพี่จูค่ะ
เราไม่รู้เลยว่า
这两份礼物
กล่องใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยเราซื้อให้เพราะอะไรนะ
อ๋อไม่ไม่แกะดูใช่ไหมคะ
ก็แกะเดี๋ยวก็บอกก่อนเดี๋ยว
里面是个书包。
จะบอกว่าจะกระมังอาบน้ำลูกกูเลย
ซื้อเป็นอย่างแรกก็คือซื้อแก้วก็คือตามชื่อของพี่แก้ว แล้วก็อย่างที่สองคือซื้อให้น้องเบบีก็คือเป็นเสื้อเป็นชุดอ่ะ
แกะเลยแกะเลย
แกะเลยแกะเลย
เอา
เอาเมื่อกี้บอกอยู่ครับสวยไหมสีนี่แก้วน้ำสีอันนี้ของเปาๆใช่ไหมหลอดไม่ครับครับขอบคุณครับสวยมากเลยเรารู้แล้วเหรอว่าผู้หญิงผู้ชายอ่ะอ๋อให้ถือก่อนพิธีกร
บอกว่าใคร
อุ้ยหนักมากนะหนักมาก
บอกว่าคนจีนคนไทยด้วยนะ
โอเคโอเค
อันนี้เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
อันนี้เป็นผู้หญิง
ผู้หญิง เสื้อสีอะไรเอ่ย
ตัดไปก่อน
วันนี้เพราะว่าสีขาวมาเกือบทุกคนเลย
ข้างในออลันแพ็คใช่ไหม
เป็นผู้หญิงใส่เสื้อสีอะไรคะ
เป็นผู้หญิงแน่นอน ใส่เสื้อสีเหรอ
ก็ต้องสีขาวเลยเนาะ
อันนี้คือน่าจะเดายากนิดหนึ่งถ้าเสื้อขาว
สีอะไรดีนะไม่บอกดีกว่า
อ่าอ่าชื่อชื่อกี่พยางค์นะคะ
ชื่อเหรอสอง
สอง
เดี๋ยวน่าจะเป็นเจเจนี่แหละ
ก็มีซิริกับเจเจไงมีสองคนไงตอนนี้เออ
งั้นอันนี้คือ
เราต้องจับมือแบบไอ้นี่บ้างแบบว่ามิสยู
แล้วก็
จับมือจับมือแบบมิสยูไหม
ตอนตอนนี้เหลือสองคนแล้วสองคนเออได้หรือว่าสิ
我们没关系。
他们穿讲相遇，他们穿相家อ่าเป็นคนจีนที่เราเลือกอันนี้ให้นะเพราว่า เพราะว่าเขาพักผ่อนเยอะๆด้วย
ยานอนหลับเหรอ
เฮ้ยเธอไม่พี่เป็นพี่เธอมานั่งนี่มา
我猜到了是啥？เธอมานั่งนี่
อย่าบอกว่าหานะเขย่าดูเจ๊ๆ让他们听一下声音。
เฮ้ย
啥呀？
瓜子，百岁，
饼干
对吗？
瓜子，
饼干瓜子。
姐姐喜欢吃瓜子。
โอ้
สวยมาก
สวยมากโอ้โห
อันนี้ยังไม่ได้
คนสวยใครสวย
คิดว่าใครจะได้
พี่อะไร อันนี้ใช่ไหมของเจเจ
โอ้
ได้กินธัญพืชไปตลอด
这里谁？
ดีดีใครครับใครสวย พี่พี่
สวย
他是从来的时候不好意思讲话，现在很会讲话。
เออ
คนขี้อาย
สำหรับเราก็เลยสองคนนี้ละ
全部都是。
แต่มันเหมือนกันหมดเลยนี่หว่าเจ๊บอกว่าตอนเพิ่งมาไม่ค่อยไม่ค่อยพูด
น้องแอน
ตอนนี้พูดมากร้อนเลยร้อนพูดเก่ง
แอนหรือเปล่า
พี่แอร์สวยว่ะถ้าตัวพี่แอร์สวย จริงจริง
星星。
因为在我心里你们都很漂亮。
เจ๊บอกว่าสำหรับเจ๊แล้วสวยทุกคน
谁想谁想猜？猜对了我给一百。
ใครอยากเดาบ้างใครเดาถูกเจ๊ให้ร้อยหนึ่ง
น้องแอน
แอนปีสองร้อยเธอยังไม่ได้เลย
ชื่ออะไรนะ
น้องไอ
แอน
ไอไอ
แอนนี่คือช่างช่าง
香香，二百行，我猜对了给二百。你们猜。
หนูว่าหนูอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยมต้องอย่างนี้ซาไซสุจิ
对，是你。
พีทแกะเลยพีทแกะเลย
ธัญพืชนะพี่
แกะเลยแกะเลย
明年越来越漂亮。
บอกเต้
ขอให้สวยขึ้นสวยขึ้นเจ๊บอกกระเป๋าแวนวอล์ก
กระเป๋าลิน
เออ
อุ้ยสวยอ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเสียง
是吗？
เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวคนไหนอ่ะดูไหน
เหลือกี่คนแล้วตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอออันนี้นะคะก็จะเป็นของขวัญให้เพื่อนใช่ไหม
ใช่
ใช่เพื่อน
คนที่พูดน้อย
อ่า
น้องแอร์น้องแอร์
แล้วก็
มันพูดน้อยเป็นสองคน
สวยแล้วก็เก่ง
เป็นใครอะเป็นใครให้ดาวสองคนนี้อุ้ยสองคนนี้ว่ะสองคนนี้ว่ะเอาขึ้นเถอะ
สีครับไม่ต้องวิ่งเข้าวิ่งออกได้ไหม
แอร์
ผู้หญิง
มานี่มา
ไปแล้วบอกด้วยเหรอ
ไปแล้ว
ทำไมถึงซื้ออันนี้ให้
เออ เพราะว่ารู้สึกว่าเปลี่ยนเคสบ่อย ไม่มีเคสแล้วก็
เอ้าบอกเลยเหรอว่า
เออบอกเคสที่ที่ห้องรู้สึกว่าห้องมันแบบมันกว้างเกินก็เลยมีอีกหนึ่งชิ้น
เออ
怎么这么多？
แล้วก็รู้เริ่มจากอะไรอย่างแก่ไหม
แกะซีพวกเราก็อยากรู้
ใช่ไม่อยากรู้มากโอ้
哦，被子，是不是我们卖？
แกเลย
为啥？
อ่ะแกะเองแกะเองแกะเอง
喜欢换那个手机壳，然后另外一个呢，因为看见他的房间太空了。这个了就
อะไรเสื้อเอาเหมือนกันเหรอชุดนอนชุดนอน
ดูไม่เจ็บ
เสียงน่ารักมากนะ
แพนด้า
ยังไม่บอก
อ่าแล้วตัวเหรอ
อันนี้
เจอน้องซิริกับ
เหลือน้ำเมย์
อาบอกก่อนนะว่าจะซื้อให้เพราะว่าอะไร
我们三个人没人理了。
哎呀，弟弟
อันนี้ซื้อให้เพราะว่าชอบวาดรูป
ชอบวาดรูปอ่ะคนไหน
คนนี้คนนี้
ดีใจเลยแหละ
อ่ะลุ้นไหมลุ้นไหมผู้ชายหรือผู้หญิง
他说他买这个给是因为那个人喜欢画画。
คนนี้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 
อ่ะถ้ารู้ตัวแล้วก็ออกมา
เขาเสียแน่เลย
哎，你怎么知道我喜欢画画？
ถ้ารู้ตัวแล้วก็ออกมาใครนะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่หรือเปล่าตัวขาวๆตัวเล็ก
ใส่เสื้อสีฟ้า
เอาแล้วของใครใครต่อน้ำเมย์ต่อเลย
ของดีกับแกะ
แกง
อ่า
แกะเลย
แกะเลย ต้องใส่ด้วยนะ
แกะเลย
เพราะว่าต้องใส่เป็นเพื่อนพี่แอร์
แกะเลยแกะเลย
พี่ต้องใส่เป็นเพื่อนพี่แอร์แล้ว
ดี
ว้าวขอบคุณครับ
กับแก้ก็มี
ดีใจ
ให้ตีใส่เลย
เกินแล้วอ่ะ
นี่
อันนี้ตีอันนี้เอา
สีสีบอกว่าต้องใส่คู่กันนะ
ใช่ต้องใส่คู่กัน
ไม่ไป
เนี่ยพี่พี่แอร์ต้องใส่อันนี้
นี่ตีมารับก่อน
ไปเร็วๆต้องขอบคุณสิไปรับเลย
มารับ
ไปรับเลยบัดดี้ใส่ด้วย
พรุ่งนี้ใส่มาเลยนะ
一起换นะ
อ่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ต่อไปเราจะมาจับฉลากกันนะคะเมื่อกี้เศร้าออกไปหนึ่งก็ตอนนี้จะเหลือสอง
อ่า
紧张。
อ่ะอันนี้นี่อย่างวะอันนี้เก้าหรือหกก็
เก้า
เฮ้ย
เจียวเจียวเนาะเก้า
เจียวร้อยลง
卷发棒，很贵的卷发棒。
ลูกสาวเปล่า
ร้องไห้แล้วเปล่าถ้ารู้ว่าถ้ามันไปแล้วที่กูจะเลยไหนอยู่วะ
ต่อไปสีได้ไหมไม่ต่อไปสีได้ไหม
เดี๋ยวให้น้องสี
สิบสิบสิบหรือเปล่าหนึ่งเหรอ
啊，你看，
ก็คือได้อันนี้นะคะ
这是谁的呀？
แกะเลย
这是个卷发棒。哎，这个是不是又是卷发棒？
กล้องจะตก
ให้จับไปที่เจ้าเกิน
แล้วเราเราเตรียมของรางวัลเป็นที่หนีบผมมาสองอันนะเขาได้ไปแล้วสองคน
อันนี้ได้ไม่เป็นไรก็มีแฟน
เออ ตั้งแต่还可以送女朋友啊。
我们两个卷发棒。
จับโดนเจ้าเกิน
นะ
我帮他抽个
อะไร
ใช้บุญไปกับบอล
给我送个卷发棒。
ซื่อ
ซื่ออ๋อข้างหลังข้างหลัง
อ่ะต่อไปคนสุดท้าย
ใครจะจับก่อน
อ่ะน้องพีน้องพี
น้ำเมย์ก็ยังไม่ได้จับเอาจับแล้วจับคนแรกซีรีส์ล่ะ
แล้วสิริน้องคิดว่าน้องแอน
เฮ้ยเหลือกี่คน
เหลือสองคน
นะคนที่ยังไม่ได้จับไปไปคนละเบอร์
ไปเลย
ไปมาพวกเราจับคนละเบอร์เลยอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดนะ
เปิดพร้อมกันเลย
ใช่เจเจให้เราชนละ
จะมีลูกเต้าอีกสองคนก็คือสองคนนี้จับไม่ได้
เออ还剩下两个哭的เหรอ
有两个土的。
哭的就没有那个奖。刚才他抽到了一个。ว้ายตีได้กล่องซู เจ้าตัวให้เจ้าตัวเป็นคนมอบเรายังไม่ได้เปิดเลย พี่เต๋ยได้ลูกเต้า
อ่า
ให้ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เฮ้ย ใครได้หมายเลขสอง
อ่ะ
我เอง
ใช่ไปส่งเดินไปนะเพิ่มเข้าไปส่ง
เออเฮาเออเฮา
หนึ่งโชต้าเหรอ
ที่แบบน้ำอ่ะ
ไอ้ต่อไป
ใครเป็นเจ้าของ
เราเลข
แปดเลขเลขหก
หนูบอกแล้ว
ใครใครที่ไม่ได้บ้างนะ
หนู
หนึ่งสองสาม
ได้ได้กระเป๋า
ไม่ที่เก่งนะ
ว้าว
แล้วก็เออเรือวันก้อนไปหือ
ของอาจีไหนที่ขอดมหน่อยดิ
ได้อะไร
อะไรอ่ะ
โฟมเลยหน้า
เอาไปล้างหน้าล้างหน้า
อ่ะทุกคน buddy นะ buddy นะ
อันนี้ชื่อมีหนึ่งพยางค์
หนึ่งพยางค์ตอนนี้เหลือใครหนึ่งพยางค์
น้ำเมย์หนึ่ง
น้องเมย์
กันหนึ่ง
แล้วก็ใครอีก
น้องใครไม่ได้อีกน้องแอนได้ยัง
เฮ้ย เหลือสามคนนี่ เหลือสามคนนี่ใช่ไหม
เฮ้ย
เหลือเจ้าเกิดด้วยใช่ไหม
อ๋อใช่เจ้าเกิดด้วย
เจ้าเกิดด้วยเหลือสาม
หนึ่งพยางค์เจ้าเกิดก็ตัดออกไป
ตอนนี้
จะเกิดจำได้พูดชื่อออกมาเลย
พูดชื่อออกมาเลย
บอกแล้วเลย
บอกบอกว่าหนึ่งหนึ่งถึงสาม
เฮ้ยพูดแบบ
ไม่ไม่ไม่ก็แบบว่า
อันนี้ต้องเป็นพิธีกร
เออจะถามพิธีกรเลย
เออพิธีกร
นับออกมาเลย
หนึ่ง
เออ
อ่าต่อไปของพี่หนึ่งอ่ะ
เฮ้
ไม่บอกว่าคือเพราะอะไร
เพราะว่า อะไรนะสร้างบรรยากาศในห้องนอน
ไม่ได้แล้ว
ต้องรอรอบสอง
เออ โอเคโอเค
แกะเลยแกะเลย เรายังไม่คลอดเลยเธอจะให้เราสร้างบรรยากาศแล้วเหรอ
สีโลก
หลายอย่าง
เต๊ะ ใส่กับพ่อเลย
สีมีเงินแล้ว
เออเพื่อนเธอเนี่ย
นี่ไง
คนหนึ่งพ่อคนหนึ่งลูก
ใส่คู่กัน
ได้เธออยู่อะไร
นี่
เฮ้ย
มาติดมานี่
เงินหรือเปล่า
แล้วเมย์ก็ยังไม่ได้บัตรเฉลย buddy ใช่ไหม
น้ำเมย์ไม่ได้ดู
ข้างในนี้เป็นเงิน
หนึ่งร้อยล้าน
อ๋อร้อย
เช็คก็ได้เช็ค
เออ
หนึ่งร้อยล้านรูปเป็นสมุด
อะไรต้อง
จื้อจื้อ
อ่าชื่อ
เอาคือว่าเอาคือพ่ออย่างเป็นเงินได้
ก็คือ อ่าที่ซื้อให้เพราะว่า ไม่คิดว่า
มันดูเคร่งเครียดจังวะ
มันเป็นของมีค่า
ของมีค่า
ซึ่งสิ่งที่ได้เนี่ยเราสามารถเอา
ไปต่อยอด
เอาไปต่อยอด
หนังสือหรือเปล่า
ได้เลยร้อยเท่าพันเท่าอยู่ที่อยู่ที่ความตั้งใจของเราอ่ะ
มันก็ที่ไปว่าที่หนึ่งร้อยล้าน
วันนี้มีมีมีกี่พยางค์นะคะ
ชื่อมี
มันเหลืออยู่แค่หนึ่งพยางค์กับสองพยางค์แล้วนะ
หนึ่งกับสองใช่ไหม
ใช่
หนึ่งกับสองเอาสาม
สาม
สามเล่นเลยยอมยอมยอมอ่ะ
จะไล่ชื่อแต่ละคน
คนที่ได้ก็คือน้องสิริ
มานี่มานี่มานี่
สิริเฉลยบัดดี้ยัง
แล้ว
เฮ้ย
คือแบบได้กระเป๋าตัวเองกับเจ้านี่นี่โอ้
นาย
ของสิริ
เออชอบแกเลยแกเลย
อุ้ยพร้อมใช้กับกระเป๋าเลยนะเนี่ย
本书，对，钢铁是
เอาไปต่อยอดจริง
เออ
จะพยายามอ่านทุกคนอันนี้นะคะเป็นให้กับคนที่แบบว่าสวยมาก
สวยมากก็มี
สวยมากอ่าคนเนี้ยหนูบอกเลยว่าเนี้ยหนูตั้งใจซื้อให้เขาจริงๆหนู F ในไลฟ์มาให้เลย
เฮ้ย
ตั้งใจแย่งมาให้เลยใช่ไหม
ใครยังไม่ได้วะน้ำเมย์เราก็ไป
ไม่พร้อมไหมน้ำเมย์พร้อมไหมน้ำเมย์ลุกเลยขนาดนี้อ่ะน้ำเมย์
เฮ้ยน้องแอนก็ยังไม่ได้เหรอบัดดี้อ่ะ
ยังไม่ได้
เราเราแบบอ่า
อันเนี้ยก็คือแบบว่าหนูตั้งใจซื้อให้เขาเพราะว่าน้ำ
ลุกเลย
นะโอเคไปเลย
เพราะว่าน้องเมย์อ่ะแบบว่าชอบบ่นไงว่า
นอนน้อย
เออนอนน้อยปวดหลังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยซื้อมาให้
เฮ้ย
อันนี้ไง
อันนี้ไม่ใช่กลัวกลัวบ่อยกลัวไม่ได้กินกัน
อ๋อ
ไม่ได้ห่วงเลยนะใช่ไหม
ไม่น้ำเมย์ก็ว่าไป
ช่วงนี้เปลี่ยนเวลาไลฟ์บ่อยกินข้าวไม่ค่อยตรง
แล้วก็ของสวยด้วยนะแกะแกะแกะ
แกะแกะเลยแกะเลย
เป็นของว่าง
สวยด้วยนะเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์คิดว่าเป็นน้ำพิษมาตลอดเลยนะเนี่ย
อะไรอ่ะ
เออแล้วก็เหมือนแกล้งไปถามน้องพีแล้วน้องพีเสื้ออะไรดีนมก็ได้นะเมย์เออสุดท้ายเป็นคุกกี้นะต่อไปสุดท้ายท้ายสุด อันนี้ค่ะ
ให้เขาเขย่าดูด้วยนะ
เราเอามาให้ผู้ชายที่หล่อที่สุดอ่ะ
เออ
ใครหล่อที่สุด
ใครหล่อใครหล่อ
ใครหล่อ
ใครหล่อ
พี่จี
เจ้าเกิม
เหมือนจะรู้ตัวแล้วด้วยนะอ่ะเจ้าเกิดเจ้าเกิด
แล้วคิวสักทีจะเจอบอก
我我拿我拿那个卷发棒，我快点
เอาแกะเลย
เขย่าเขย่าเขย่าเออ
我感觉不太对。
อะไรอีกแล้วมั้ง
啊？现在在拆吗？
เออ
现在拆
ไปใช้เดี๋ยวมั้ง
谁搞的？
ไฟฟ้าหรือเปล่าไม่ใช่
กูโดนมาหลายปี
โดนลูกเปียโอ้ยเขาอาบน้ำด้วย
อะไร
แสดงว่าเขาไม่อาบน้
是什么？
ำหนูพูดจีนไม่เป็นอ่ะ
จะบอก
ครีมอาบน้
พี่พี่คนไหนพี่คนไหน
อาจี
มีตู้อยู่นี่
ก็จะไม่มีใส่ของให้ก็เลยให้
พี่คนไหนต่อพี่
พี่คนสวยแล้วเปล่าตีพี่คนสวยแล้วเปล่า
ตีระวังให้ซ้
ให้พี่หรือเปล่าหรือใคร
ำอ้าว
พี่ออน
พี่คนไหน
พี่คนไหนพี่คนไหน
ตีบอก
ไม่เอาไม่สวยไม่ได้ไม่ไม่ของเธอ
是你
พี่ออนไงพี่ออนแล้วก็พี่สิริ
โอเคโอเค
เหมือนกันหมดเหมือนกัน
ได้เหมือนกันเหมือนกันให้คนไหนพี่คนไหนก็ได้
เออ
เออ
เลยเลย
แล้วใครอีกคนอ่ะใครอีกคนน่ะ
นี่เราต้อนรับสาวสวยคนใหม่
พี่เหมยไงเออ
นี่ต้อนรับพี่เหมยสู่ชีวิต
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ